มงคลที่แท้จริงคืออะไร สัตว์เราใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นคือฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีสว่างดี ของสัตว์เหล่านั้น
อ่าใช่
มงคลพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกเลยว่า รดน้ำมนต์แล้วเป็นมงคล มันเป็นมงคลของใครใครเป็นคนบัญญัติ
อ๋อ
มันต้องถามว่าใครบัญญัติ นะ พระศาสดาบอกว่า สมณพราหมณ์บางพวกในโลกนี้ฉันโภชนะที่เขาถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไร ดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์มันของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น มันไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ถึง13พระสูตร1พระสูตรพระองค์บอกว่าตถาคตไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้ อีก12พระสูตรสั่งห้ามภิกขุในธรรมวินัยนี้ทำ ตกลงแล้ว ที่โยมเห็นภิกขุทำภิกขุทำตามพระพุทธเจ้าหรือทำตามปริพาชก นะ พิจารณาให้ดีก่อน นะ อันไหนเกิดก่อนกันข้อมูลนี้เกิดก่อนหรือภิกขุของเราที่เราไปเห็นเกิดก่อน อันนี้ 2,000 กว่าปีนะ
สาธุค่ะ
ภิกขุเราอายุกี่ร้อยปีกัน นะอันนี้ 2,000 กว่าปี